ว้านี่นะ ก็คือกูจะมาเล่นไอ้เกมPayback ยกกำลังสองครับ ก็ไอ้เหี้ยที่กูมาเล่นอะไรแบบนี้แล้วกูก็ไม่ได้ลงอะไรนานตั้งถึง5 เดือน คือไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยกูหมดคอนเทนต์ซึ่งไอ้เกมที่เนี่ยกูเคยเล่นมาก่อนสมัยชาติโกโหติกา เพราะฉะนั้น อย่าขำ skin ผม <laughs> ตลกเนี่ยเท่ตายเนี่ย คุณไม่เคยเห็นเหรอเฟสเดิร์ดขาดสารอาหาร มันมีโหมดอะไรบ้างวะแชมเปี้ยน story multiplayer กูเล่น multiplayer ดีกว่า ไอ้เหี้ยในระหว่างที่กูกำลังรอแม่งข้างหลังมันเล่นเหี้ยกันเฮ้ยเหี้ยอะไรกันอ่ะเดี๋ยว เหี้ย คือกูจะออกไงก่อนอ่ะมึงกูเริ่มเกมมามึงเล่นขนาดเนี้ยแล้วกูจะเอาไงอ่ะ กูปาระเบิดแม่งเลยไอ้เหี้ย อ๋อรถระเบิดตู้ไม่ชิบหายอะไรวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยสนุกไอ้สัตว์แต่เดี๋ยวมันต้องอยู่ที่โล่งๆอ่ะแต่ตรงรถเยอะๆไอ้เหี้ยน่าจะระเบิดเพราะว่าแม่งลุกเป็นไฟเลยโอ้ยไอ้เหี้ยน่าอะไรวะน่ะ ไอ้ตรงนู้นแม่งลุกเป็นทะเลเพลิงเลยชิบหาย เขาเป็นไรวะน่ะ อันนี้อะไรเนี่ยมัน PV กรุงเทพมหานครเหรอเฮ้ยเหี้ย สุดยอดป่ะสุดยอดดิเออชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ชนแม่งเลยเหี้ยเอา คนเกมนี้สุดยอดนะเหี้ยชนแล้วไม่เป็นไรด้วยไอ้สัตว์ไปหามาจากไหนวะน่ะเอ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแข็งแกร่งเหลือเกินไอ้เหี้ยรถชนไม่เป็นไรไอ้สัตว์เออมันจะมีรถคันหนึ่งด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยที่มันจะเป็นรถเอ้ยใช่ป่าวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะเป็นรถเหมือน รถตู้อะไรสักอย่างมันจะ สามารถเสกรถเล็กๆได้แล้วมันเป็นระเบิดอ่ะกูโคตรชอบเลยไอ้กูเห็นแต่รถอ๋อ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  เขาเป็นไรอ่ะเอ้ยเฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเขาเป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราช่วยให้บ้างเดี๋ยวเราช่วยให้ ไอ้เหี้ยคืออะไรอ่ะ ไอ้ข้างหน้าเนี่ยเขาทำอะไรกันวะน่ะ อ๋อเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอาชนกูเฮ้ยพี่กูทีมเดียวกันกูยิงแม่ง เฮ้ยนี่ไงกูเจอละเดี๋ยวนั่งสีสัตว์เอาไอ้เหี้ย
Nice car, I'll take it.
เออ nice try อ๋อไอ้กวนตีนกูไม่เล่นแม่ง โอเคโอ้ยสัตว์เอ้ยเอ้ยนั่นไงรถโปรดกูรถคันโปรดคันรักกันนั่นแหละเสร็จกู เดี๋ยวนะไอ้ข้างหน้าเขาทำไอ้ตรงเขาทำอะไรกันวะอ๋อยิงโอ้โห อย่างกันหลุดมาจากหนังแอคชั่นความมันมันอยู่อย่างนี้เว้ยไอ้รถเหี้ยเนี่ยเดี๋ยวนะ อุ้ยเหี้ยตรงนี้มีอาวุธด้วยแต่ไม่เป็นไร อ่ะมาละ ไอ้เหี้ยแล้วทีนี้เราจะไประเบิดไอ้ตรงดงพวกเหี้ยนั่นเว้ยไม่ได้เว้ย เราสามารถมุดนี้ได้เลยเว้ย แล้วเราเอาไอ้ขวดเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ก็ระวังหน่อย เฮ้ยรถหรือเหี้ยอะไร เฮ้ยมาแตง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  เดี๋ยวเสร็จกู เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแบบแล้วไอ้เหี้ยเฟสเดิร์ดกลางปลา พี่ผมขอพี่ผมขอ เอ้า ไอ้เหี้ยวัติวัฒน์พรามเราจะเล่นสิ่งหนึ่งที่แม่งอุจาดอุบาทมาก ตามนั้น อ๋อรถกูไอ้เหี้ยอ๋อนี่เป็นไงเคยเห็นเฟสเดอร์บินได้เปล่าคุณไม่เคยเห็นนะดิ อ๋อเหี้ยอ๋อสัตว์ชิบหาย เขาทำเหี้ยอะไรกันวะนะอันนี้กัน กูเข้ามานะกูเข้ามากูเจอกับวัตถุโบราณสองอันมันโคตร แม่งยิ่งกว่า F1 อ่ะ นี่เจอกู นี่เคยเห็นป่าว Formula One อ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย Formula Space อ่ะไอ้สัตว์อ๋อไอ้เหี้ย อ๋อ ไอ้ตรงนั้นเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวกูดูดิ กูอ๋อ Formula กระจอกอะไรเหี้ยตรงนี้แม่งอันตราย อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ก็ อ๋อ นั่นกูชิบหายกูตาย เดี๋ยวนะเอ้ยตรงนี้ก็มุมซ่อนได้เลยนี่หว่าอ้าวเหี้ยกูก็ออกไปได้ดิ พวกรถแบบ PV กรุงเทพมหานครอ่ะ อ๋อรถกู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  เอาแล้วโอ้ย
และดาบกูเฉือนฉับมองเท่านี้ก็รู้แล้วครับว่าใครที่เหนือกว่า ไม่จำเป็นต้องแอคว่าพวกมึงมีหลายของเล่นกากที่หายไอ้สัตว์มึงควรเลิกเล่นไปขายของไอ้เหี้ยเอาชนะกูไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นผลใดเอาคนเดียวไม่ไหวมีคน